ทำไมศาสนาพุทธกับศาสนาคริสต์ถึงมีคนนับถือมากมายทั่วโลก ทั้งสองศาสนาสอนเรื่องความดี แต่หลักคำสอนต่างกันสุดขั้ว บางคนบอกว่าเหมือนเส้นขนานที่ไม่มีวันบรรจบกันได้ วันนี้เราจะมาเจาะลึกถึงแก่นแท้ของศาสนาพุทธและศาสนาคริสต์เพื่อไขปริศนาความต่างที่หลายคนอาจไม่เคยรู้ แล้วคุณจะเข้าใจว่าทำไมเส้นทางสู่นิพพาน และสวรรค์ถึงต่างกัน เริ่มต้นกันที่แก่นของศาสนา ศาสนาพุทธเน้นการดับทุกข์ในชาตินี้ โดยการเข้าใจความจริงของชีวิต ว่าทุกสิ่งล้วนอนิจจังไม่เที่ยงแท้ ส่วนศาสนาคริสต์เชื่อในพระเจ้าผู้ทรงสร้างทุกสิ่ง มนุษย์มีบาปติดตัวมาตั้งแต่กำเนิด และต้องเชื่อในพระเยซูเพื่อไถ่บาปและไปสวรรค์หลังความตาย เห็นไหมคะว่าแค่จุดเริ่มต้นก็ต่างกัน มาดูเรื่องพระเจ้ากันบ้าง ในศาสนาพุทธไม่มีพระเจ้าในแบบผู้สร้าง แต่มีพระพุทธเจ้าเป็นมนุษย์ผู้ตรัสรู้ พระองค์ค้นพบสัจธรรมด้วยตัวเอง และสอนวิธีการดับทุกข์ให้กับมนุษย์ ส่วนศาสนาคริสต์พระเจ้าเป็นผู้สร้างทุกสรรพสิ่ง ทรงเป็นผู้กำหนดชะตาชีวิตของมนุษย์ และมนุษย์ต้องสวดภาวนาและบูชาพระเจ้า แล้ววิญญาณ มีจริงหรือไม่ ศาสนาพุทธสอนเรื่องอนัตตาหรือไม่มีตัวตน ไม่มีวิญญาณถาวร แต่มีการเวียนว่ายตายเกิดตามกฎแห่งกรรม ส่วนศาสนาคริสต์เชื่อว่ามนุษย์มีวิญญาณ หลังจากที่ตายไป วิญญาณจะไปสวรรค์หรือนรก ขึ้นอยู่กับการกระทำในตอนมีชีวิตอยู่ จะเห็นว่าเรื่องวิญญาณก็เป็นอีกหนึ่งความต่างที่สำคัญ ทีนี้มาดูเรื่องบาปกันบ้าง ในศาสนาพุทธบาปคือการทำชั่ว ที่ส่งผลให้เกิดกรรมไม่ดี และทำให้ต้องเวียนว่ายตายเกิดต่อไป ส่วนศาสนาคริสต์บาปคือการฝ่าฝืนบัญญัติของพระเจ้า และพระเยซูได้สละชีวิตเพื่อไถ่บาปให้กับมนุษย์ จะเห็นว่าความหมายของบาปในสองศาสนาต่างกัน แล้วทางแห่งความดีล่ะมีอะไรบ้าง ในศาสนาพุทธมีมรรคมีองค์แปดเป็นข้อปฏิบัติเพื่อให้หลุดพ้นจากทุกข์ ได้แก่สัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะ สัมมาวาจา สัมมากัมมันตะ สัมมาอาชีวะ สัมมาวายามะ สัมมาสติ และสัมมาสมาธิ ส่วนศาสนาคริสต์มีบัญญัติ10ประการเป็นหลักปฏิบัติ เช่นไม่ฆ่าคน ไม่ลักขโมย ไม่เป็นชู้ในคู่ครองคนอื่น ซึ่งเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตที่ดีงาม จะเห็นว่าแม้จะมีความต่างแต่เป้าหมายคือการทำความดีเหมือนกัน มาถึงเรื่องการปฏิบัติ ในศาสนาพุทธเน้นการภาวนาหรือการทำสมาธิ เพื่อฝึกจิตให้สงบและเข้าใจความจริงของชีวิต ส่วนศาสนาคริสต์เน้นการสวดภาวนาถึงพระเจ้า การอ่านพระคัมภีร์และการไปโบสถ์ ซึ่งเป็นการแสดงความเคารพและเชื่อฟังพระเจ้า จะเห็นว่าวิธีการปฏิบัติก็ต่างกันไปตามความเชื่อ แล้วเป้าหมายสูงสุดของแต่ละศาสนาหลัก ในศาสนาพุทธคือการบรรลุนิพพาน ซึ่งเป็นการดับทุกข์อย่างสิ้นเชิง หลุดพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิด ส่วนศาสนาคริสต์คือการได้ขึ้นสวรรค์ เพื่ออยู่กับพระเจ้าอย่างมีความสุขตลอดไป จะเห็นว่าเป้าหมายสูงสุดก็แตกต่างกัน มาถึงเรื่องที่หลายคนสงสัย นั่นคือเรื่องของชีวิตหลังความตาย ศาสนาพุทธเชื่อในสังสารวัฏหรือการเวียนว่ายตายเกิด โดยชีวิตในชาติต่อไปขึ้นอยู่กับกรรมที่ทำไว้ ส่วนศาสนาคริสต์เชื่อว่า หลังจากตายแล้วจะไปสวรรค์หรือนรก ขึ้นอยู่กับความเชื่อและการกระทำในตอนมีชีวิตอยู่ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งความต่างที่ชัดเจน แล้วเรื่องของการเผยแผ่ศาสนา ศาสนาพุทธไม่ได้เน้นการเผยแผ่ แต่เน้นการศึกษาและปฏิบัติด้วยตนเอง ส่วนศาสนาคริสต์มีการเผยแผ่ศาสนาอย่างแพร่หลาย เพื่อให้ผู้คนหันมานับถือพระเจ้า นี่ก็เป็นอีกหนึ่งความต่างในเรื่องของวิธีการ คราวนี้ลองมาดูข้อดีของแต่ละศาสนาบ้าง ศาสนาพุทธสอนให้พึ่งพาตนเอง ฝึกสติและปัญญาเพื่อแก้ปัญหา โดยไม่ต้องรอความช่วยเหลือจากใคร ส่วนศาสนาคริสต์สอนให้มีความรักและเมตตาต่อเพื่อนมนุษย์ และมีศรัทธาในพระเจ้า ซึ่งเป็นสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจ จะเห็นได้ว่าทั้งศาสนาพุทธและศาสนาคริสต์ต่างก็มีข้อดีและข้อที่แตกต่างกันไป ขึ้นอยู่กับมุมมองและความเชื่อของแต่ละคน ไม่มีศาสนาไหนดีกว่าหรือแย่กว่ากัน สำคัญคือการนำหลักคำสอนไปปรับใช้ในชีวิต เพื่อให้ชีวิตดีขึ้นและมีความสุขมากขึ้น หลายคนอาจสงสัยว่า ถ้าศาสนาพุทธไม่มีพระเจ้าแล้วจะขอพรจากใคร ในศาสนาพุทธเราไม่ได้ขอพรจากพระพุทธเจ้า แต่เราระลึกถึงพระคุณของพระองค์ และปฏิบัติตามคำสอนเพื่อดับทุกข์ด้วยตนเอง การทำบุญไหว้พระสวดมนต์ เป็นการสร้างกุศลให้กับตนเอง ไม่ใช่การขอพร ส่วนในศาสนาคริสต์การสวดภาวนา คือการขอพรจากพระเจ้า เพื่อให้พระเจ้าช่วยเหลือและคุ้มครอง มาดูเรื่องหลักคำสอนสำคัญสำคัญกันบ้าง ในศาสนาพุทธมีหลักคำสอนเรื่องอริยสัจสี่ คือทุกข์ สมุทัย นิโรธ มรรค ซึ่งเป็นความจริงอันประเสริฐเกี่ยวกับชีวิต ส่วนศาสนาคริสต์มีหลักคำสอนเรื่องความรัก การให้อภัยและการช่วยเหลือผู้อื่น ซึ่งเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตที่ดีงาม ในเรื่องของความทุกข์ ศาสนาพุทธมองว่าความทุกข์เป็นเรื่องธรรมดา เกิดจากความอยาก และสามารถดับทุกข์ได้ด้วยการปฏิบัติ ส่วนศาสนาคริสต์มองว่าความทุกข์เป็นบททดสอบจากพระเจ้า และพระเจ้าจะช่วยเหลือผู้ที่มีความศรัทธา จะเห็นได้ว่าแม้จะมีความแตกต่าง แต่ทั้งสองศาสนาก็สอนให้เราเป็นคนดี และใช้ชีวิตอย่างมีความสุข มาดูมุมมองเกี่ยวกับความสุขกันบ้าง ในทางพุทธศาสนาความสุขที่แท้จริงคือความสงบทางใจ เกิดจากการปล่อยวางไม่ยึดติด ส่วนคริสต์ศาสนา เชื่อว่าความสุขแท้จริง คือการได้ไปอยู่กับพระเจ้าบนสวรรค์ หลังจากสิ้นชีวิตลง จะเห็นว่าแม้ความหมายของความสุขจะต่างกัน แต่ก็เป็นเป้าหมายที่ทุกคนปรารถนา แล้วในเรื่องของศีลธรรมหลัก ศาสนาพุทธสอนให้ไม่เบียดเบียนผู้อื่น มีเมตตากรุณาต่อเพื่อนมนุษย์ ส่วนศาสนาคริสต์ก็มีบัญญัติ10 ประการ ที่เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตที่ดีงามเช่นเดียวกัน แม้จะมีรายละเอียดที่ต่างกัน แต่แก่นแท้ของศีลธรรมก็คือการทำความดี หลายคนอาจมองว่า ศาสนาพุทธและศาสนาคริสต์แตกต่างกันมาก แต่จริงๆ แล้วทั้งสองศาสนาก็มีจุดร่วมที่สำคัญ นั่นคือการสอนให้คนเป็นคนดี และใช้ชีวิตอย่างมีความสุข เพียงแต่วิธีการและเส้นทางอาจต่างกัน ลองคิดดูนะคะว่า ถ้าเราสามารถนำหลักคำสอนที่ดีๆ ของทั้งสองศาสนามาปรับใช้ในชีวิต เราจะมีความสุขและมีชีวิตที่ดีขึ้นได้ขนาดไหน สุดท้ายนี้อยากฝากข้อคิดไว้ว่า การเลือกนับถือศาสนาใด เป็นเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคล ไม่มีถูกหรือผิด ไม่มีดีหรือไม่ดี สำคัญคือเราต้องเข้าใจหลักคำสอนอย่างถ่องแท้ และนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตจริงได้ คือทุกศาสนาสอนให้คนเป็นคนดี มีศีลธรรม จริยธรรม นำทางชีวิตไปในทางที่ถูกที่ควร ทุกศาสนามีคุณค่าในตัวเอง สิ่งที่ไม่ดีไม่ใช่ตัวศาสนา แต่เป็นบุคคลที่บิดเบือนคำสอน หรือใช้ศาสนาเป็นเครื่องมือในการสร้างความแตกแยกโจมตีผู้อื่น หรือดูถูกความเชื่อของคนอื่น ผู้มีปัญญาจะเคารพในความเชื่อของกันและกัน เพราะความแตกต่างหลากหลาย ทางความคิดและความเชื่อ คือสีสันของโลกใบนี้ ศาสนาพุทธสอนให้เราพึ่งพาตนเอง หาทางดับทุกข์ด้วยปัญญา มองเห็นความจริงของชีวิต และใช้ชีวิตอย่างมีสติ นี่คือหัวใจสำคัญของพุทธศาสนา ที่ทำให้เราหลุดพ้นจากความทุกข์ได้ ส่วนศาสนาคริสต์สอนให้เรามีความรัก ความเมตตาและความศรัทธาในพระเจ้า ซึ่งเป็นสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจ และนำทางชีวิตไปสู่ความดีงาม ไม่ว่าคุณจะนับถือศาสนาใด ขอให้คุณเป็นคนดี มีความเมตตากรุณาต่อเพื่อนมนุษย์ และใช้ชีวิตอย่างมีความสุข นั่นคือสิ่งที่สำคัญที่สุด ขอให้สิ่งดีๆ ที่ได้ฟังในวันนี้ ติดอยู่ในใจคุณตลอดไป และนำพาชีวิตคุณไปสู่ความสุขที่แท้จริง อย่าลืมกดติดตามช่อง ธรรมปัญญาคลังความรู้พุทธ สวัสดีค่ะ